นักท่องเที่ยวสายสะสมนะคะ ถูกใจโครงการนี้ของทางทททอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับโครงการ Amazingthailand เอ็น เอฟ ที Season สาม นะคะ
หลังจากผ่านซีซั่นหนึ่งมาซีซั่นสองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้รับการตอบรับดีมากๆซีซั่นสามก็เลยผุดขึ้นนะคะ ซึ่งความพิเศษของซีซั่นสามนี้ก็เรียกว่าเยอะมากๆเลยนะคะทำให้นักท่องเที่ยวสายสะสมค่ะ ตามไปสะสมผลงานศิลปะนะคะ จากสถานที่ท่องเที่ยวถึง สี่สิบ แห่งทั่วประเทศไทยของเราใน ห้า ภูมิภาคค่ะ นอกจากนั้นนะคะในซีซั่นนี้ค่ะยังได้รับความร่วมมือจากพันธมิตร ทั้งในเรื่องของร้านอาหารสถานบริการรวมไปถึงสายการบินด้วยค่ะ
ประเทศไทยเรามีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายก็ N ย่อมาจาก Nature นะคะเอ่อ F มาจาก Food แล้วก็ T ก็ Thainess ก็ เอ็น เอฟ ที เราก็คิดว่า เอ็น เอฟ ที to Trip จะทำยังไงได้ เราก็เลยเอานวัตกรรมนะคะบล็อกเชนเนี่ยมาใช้โดยการสร้างสรรค์ภาพงานศิลปะ เอ็น เอฟ ที เพื่อมาดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเดินทาง ในการเดินทางก็จะเก็บสะสมภาพศิลปะไปด้วยนะคะ และในภาพศิลปะที่ทุกท่านเก็บสะสมเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปแลกสิทธิประโยชน์ได้ แล้วนอกจากนี้เก็บสะสมไว้ก็สามารถเพิ่มมูลค่าได้ในอนาคตค่ะ มีพันธมิตรมากกว่า เจ็ดสิบ ราย เพราะว่าพันธมิตรเห็นเห็นประโยชน์จากซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสองว่านักท่องเที่ยวที่จะเก็บสะสมเนี่ยมีต้องเดินทางจริงนะคะ ถ้าไม่เดินทางก็ไม่สามารถเก็บสะสมได้ เพราะมันเช็คอินในจุดที่ที่แหล่งท่องเที่ยวค่ะ
สำหรับโครงการนี้นะคะก็อย่างที่บอกค่ะว่าอยากจะชวนทุกคนออกเดินทางท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยเพื่อรับผลงานศิลปะ เอ็น เอฟ ที จากแหล่งท่องเที่ยว สี่สิบ แห่งทั่วประเทศไทย สนามบิน สามสิบสอง แห่งสถานีขนส่งรถโดยสาร แปด แห่ง ร้านค้าแล้วก็สถานประกอบการ สามสิบ แห่งด้วยกันรวมถึงยังจะได้ชมผลงานศิลปะ เอ็น เอฟ ที นะคะที่สะท้อนความเป็นไทย ผ่านรูปแบบของการท่องเที่ยวที่แตกต่างกันทั้ง ห้า ภูมิภาค รวมทั้งสิ้นจำนวน ห้าหมื่นห้าพัน ชิ้นงานด้วยกัน ซึ่งผู้ที่เข้าสะสม เอ็น เอฟ ที จากแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์จากสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีชิ้นเดียวในโลก สามารถซื้อขายหรือว่าแลกเปลี่ยนได้ แล้วก็ยังได้รับส่วนลดพิเศษสำหรับใช้บริการสถานประกอบการต่างๆ รวมกว่า สี่สิบ รายจากพันธมิตรของโครงการนี้ค่ะ
สมมาตั้งแต่เอ่อซีซั่นแรกแล้ว เพราะว่าเอ่ออยู่ในวงการ เอ็น เอฟ ที มานานแล้วครับ โครงการนี้เป็นการดีที่เขาเอานวัตกรรมใหม่ๆนะครับมาใช้บวกกับเอ่อทำกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วยอะไรอย่างนี้ ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นเอ่อถ้าถ้าเป็นซีซั่นแรกนะครับผมก็ใช้ในการซื้อไอศครีม มีร้านไอศครีมหนึ่งในห้างสยามอะครับเอ่อก็ไปดูป้ายว่าเอ้ยคนที่ถือ เอ็น เอฟ ที หนึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยจะได้ส่วนลดไอศครีม สี่สิบ บาทอะไรอย่างงี้ ซึ่งมันทำให้ผมอะรู้สึกว่าเอ้ยมีสิทธิพิเศษมากกว่าคนอื่นโดยที่ว่าเออผมได้ส่วนลดแต่ว่าคนอื่นที่ไม่ได้สะสมเขาก็เอ่อจ่ายราคาเต็มไปอะไรอย่างงี้นะครับ
สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถร่วมกิจกรรมสะสม เอ็น เอฟ ที ผ่านทางแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Yarks ที่สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะคะ ทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android สามารถร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้สิทธิประโยชน์ได้ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ